ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะทำการติดตั้งและใช้งานนะคะ Component ที่ชื่อว่า com ace Poll นะคะ เจ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งวิธีการติดตั้งและใช้งานนะคะ ให้เราไปที่ส่วนเสริม การจัดการส่วนเสริม ไปเลือกไฟล์นะคะที่เราจะติดตั้ง ไฟล์ที่เราจะติดตั้งนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ในที่นี้ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ แบบสำรวจนะคะ เลือก com ace Poll นะคะ คลิก Open ติดตั้งนะคะ อัปโหลดและติดตั้ง รอสักครู่นะคะ ก็จะบอกว่าติดตั้ง Component สำเร็จนะคะ ชื่อว่า เอ ซี อี Poll ส่วนการใช้งานนะคะ ให้เราไปที่เมนู Component นะคะ จะมี เอ ซี อี Poll นะคะ เราก็ไปเลือกที่ Poll ค่ะ เมื่อเราเข้าหน้าการจัดการ Poll นะคะ เราก็จะไปสร้างแบบสำรวจหรือ Poll ใหม่นะคะ โดยไปคลิกที่เมนูสร้างใหม่ค่ะ Title ก็คือหัวข้อของแบบสำรวจนะคะ เราจะถามว่าคุณอยากไปเที่ยวที่จังที่ไหนในจังหวัดเพชรบูรณ์มากที่สุดนะคะ A Area ก็เหมือนกันนะคะ คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดเพชรบูรณ์มากที่สุด ส่วน Option ก็คือคำตอบนะคะ คำตอบแรกก็คือเขาค้อ อันที่สองก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ เพิ่มคำตอบอีกนะคะ สักสี่คำตอบนะคะ คำตอบที่สามนะคะ ภูทับเบิก คำตอบที่สี่นะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมื่อเราได้คำถามนะคะ แล้วก็คำตอบให้ผู้ใช้เลือกแล้วนะคะ เราก็จะกด Preview ดูก่อนนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง กด Preview แล้วไม่แสดงผลนะคะ เรากดบันทึกและปิดค่ะ เมื่อได้แบบสำรวจมาแล้วนะคะ เราจะทำการแสดงผลแบบสำรวจที่หน้าเว็บนะคะ ให้เราไปที่การจัดการโมดูลค่ะ ก็จะมี เอ ซี อี Poll นะคะ เกิดขึ้นมาจากการติดตั้งของเรานะคะ สถานะยังปิดการใช้งานอยู่นะคะ ให้เราเปิดการใช้งานค่ะ ตำแหน่งนะคะ ไม่แสดง เราก็จะไปกำหนดตำแหน่งให้กับ เอ ซี อี Poll แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เอ ซี อี Poll นะคะ เป็นแบบสำรวจนะคะ ตำแหน่งนะคะ เราจะไว้ทางด้านขวานะคะ เลือก Position สาม Right Bottom นะคะกำหนดการแสดงผลนะคะ กำหนดแสดงเฉพาะหน้าที่เลือกนะคะ Main Menu เลือกทั้งหมดนะคะ Top Menu เลือกหน้าแรก User Menu เลือกทั้งหมด ข้อมูลจังหวัดไม่เลือกนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวไม่เลือกค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะว่าแบบสำรวจเราเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะเกิดแบบสำรวจที่เราสร้างขึ้นมาก็คือคุณอยากไปเที่ยวในในจังหวัดเพชรบูรณ์มากที่สุด อันแรกก็คือเขาค้อ อันที่สองนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อันที่สามภูทับเบิก อันที่สี่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เมื่อผู้เข้าชมเว็บของเราอยากทำแบบสำรวจนะคะ ก็แค่คลิกนะคะ แล้วก็กดคำว่าโหวตค่ะ ก็จะเกิดนะคะ การแสดงผลมาว่ามีผู้อยากไปเที่ยวเขาค้อหนึ่งคนนะคะ เพิ่งมีคนมาทำหนึ่งคนค่ะ หวังว่านะคะนักเรียนคงจะสามารถนำความรู้เรื่องการใช้ Component แบบสำรวจนะคะ ไปประยุกต์การใช้งานในการสร้างเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla นะคะ ขอบคุณค่ะ